เวลาไม่เดินอ่ะ
ตอนนี้มาเป็นการบุกของทีม ZELEB นะครับตอนนี้เอาละจะทำแต้มได้หรือเปล่าครับเอาละครับตอนนี้ แม่ ฟาวล์ซะก่อนนะครับ ครับจะเป็นการยิงลูกโทษของทีม ZELEB ของเรานะครับ ลูกแรกไม่เข้านะครับลูกที่สองครับมาดูกันครับ แม่พลาดไปนิดเดียวครับเอาละครับโต้กลับมาครับโดยทีมของเจมส์บอลของเราครับขึ้นมาครับตอนนี้มองหาเพื่อนแล้วยังไงครับใครครับเอาแล้วมาครับลำเลียงมาเรื่อยๆครับ จะทำคะแนนได้หรือเปล่าครับในการขึ้นมาครั้งนี้ แม่นิดเดียวไม่เข้าครับเอาละครับโดนสวนกลับขึ้นมาอีกแล้วครับทีมของเราทีมนี้ครับ โอ้หลุดมือไปซะก่อนครับเอาละครับโดนแย่งกลับมาได้โดยทีมเจมส์บอลของเราแย่งกลับมาได้ครับขึ้นมาอีกแล้วครับสวนกลับมาอีกแล้วครับ โอ้โห สวนครั้งนี้ได้คะแนนนะครับตอนนี้ สามคะแนนครับแม่ไม่เข้านะครับ ห่างนิดเดียวเท่านั้นเอง
โอ้โหตรงนี้คะแนนนะฮะ ห่างแต้มเดียวฮะ
จริงเลยฮะ
แต้มเดียว19-20ฮะ
ไอ้นี่บังเอาขวางเอาออกได้ไหมไอ้นี่บัง
มาแล้วครับเซเลบจีนะ ลูกทุ่มลูกแรกก็ไม่ลงฮะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
แม่ตรงนี้ฮะ โอ้ได้ฟาวล์ตรงนี้ครับ โปรเตอร์นี้เจมบอลมาดีฮะเริ่มดีขึ้นนะ
ก็มีการวางแผนกันนะครับ อยู่ที่ทีมใครจะมีการวางแผนมาแบบไหนยังไงนะฮะ
ครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดคือคะแนนครับใครได้คะแนนมากกว่านั่นคือสิ่งที่การวางแผนมาที่ดี
อ่ะใช่ฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นการ
ลอง 3คะแนนนะ
3 คะแนน
โอ้โหเลยไปนี่3ทีนึงไม่ได้ฮะ
ปุ๊บแม่
เกี่ยวบอลมาที่เติ้ลฮะกายมาโอ้โห
ZELEB PRACHIN
เติ้ลนี่ก็เมื่อก่อนนี่ก็
3 คะแนน3 คะแนน
ฟุบโอ้โห
พูดถึงเขาไม่ได้เลยฮะ
โอ้โห
เมื่อก่อนนี่อยู่ทีมพนมสารคามฮะ หลังๆนี่ไปสนิทกับ ผมได้รับข่าวมานะฮะ
ครับว่า
ไปบิ๊กไบค์นะกลุ่มบิ๊กไบค์ปราจีนนะแถว 304นะฮะก็เลย
อ๋อ ใช่
มาอยู่ทีมเซเลบปราจีนนะ
ครับผม
พนมไม่มีเลยนะ
แม่
โอ้ขับอยู่คนเดียวนะโอ้โหเยี่ยมเลยฮะ
ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาเองแล้วครับทีมเซเลบของเราขึ้นมาแล้วครับตอนนี้มองหาเพื่อนครับส่งข้ามฟากไปที่หมายเลข
85
85ครับโอ้โห หมายเลข19มองหาเพื่อนครับทำไมครับทำไมครับ
โอ้โหพลิก
ทำเองเลยครับโอ้โห
แม่พลิกจนได้ฮะยังอยู่ฮะ
ไม่ได้ครับเอ้ย
โอ้ไม่นับนะลูกนี้ไม่นับฮะ
ได้ครับ หมายเลข14ฮะ
14ลงมาแทนเบอร์9นะฮะเอาละครับตอนนี้
เบอร์ 3ครับเบอร์ 3มันลงมาแทนเบอร์3เบอร์3ครับ
เบอร์3เบอร์3
หน้าอกน่าจะเป็นสัญลักษณ์
ขอบคุณคณะกรรมการด้วยแล้วกันนะฮะโอ้โหวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ครับ
ชื่ออะไรบ้างนะฮะผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ นี่เรามาช่วยใช่ไหมฮะ
ครับผมขอบคุณ
ไม่ได้ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์
ต้องจ่ายครับเป็น
อ๋อเหรอ
ค่าน้ำมันของกรรมการเราครับคุณเข็มรัตน์นะครับอรอนะครับคุณชัยวัฒน์
ครับผม
ลิมทุติเนศนะครับแล้วคุณเวสมันเลืองวงนะครับใน3ท่านเลยเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์
เขาเรียกว่าเพื่อความโปร่งใส
ครับ
เราดึงจากคณะกรรมการนอกมาเลยนะฮะเพื่อความสบายใจ
ครับ
นะ
ครับเราจะได้แข่งขันกันอย่างยุติธรรมครับ
ครับก็ เราบอกว่าคำตัดสินของคณะกรรมการเป็นที่สุดเป็นเด็ดขาดนะครับขอบคุณนักกีฬาทุกท่านด้วยให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดี
ครับผม
นะฮะ
ติดขอบห่วงเรื่องนี้ฮะ
ลูกแรกไม่เข้าครับลูกที่2ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เข้าเอาน้ำลายทาหน่อยฮะนะฮะ
เรื่องอะไรฮะเนี่ย
เอาละครับแน่ได้อีก2คะแนนครับผม ขึ้นมาครับทีมเซเลบของเราครับลำเลียงบอลขึ้นมาครับตอนนี้มองหาเพื่อนครับชุดเองดีกว่าครับ
เซฟลองดูฮะ
เข้าไปโอ้โห
โอ้มา
มาเอา3คะแนนเลยฮะตอนนี้ไม่เอา2คะแนนแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ถือว่าศึกซ้อมกันมาอย่างดีนะทีมนี้ครับ ปุ๊บแม่หลุดไปหน่อยครับเอาครับโดนโต้กลับมาครับมองหาเพื่อนครับส่งให้ใครครับไม่ส่งยังไม่ส่งเอามาครับเวียงมาแล้วครับ
เติมพลาดด้วยเมื่อกี้
ตอนนี้มองหาเพื่อนแล้วครับ Left test what you
อีกทีนึงฮะเต้นนะ โอ้
ก็เป็นลูกฟาวครับลูกนี้ครับ จะเป็นลูกโทษของหมายเลข85ครับจะทำคะแนนได้หรือเปล่าครับจับตาชมกันดู แม่กระชอกออกมาก่อนนะครับลูกนี้ไม่ได้คะแนนนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นตัวผู้เล่นครับ ตอนนี้ ขวัญใจผมเอาอย่างนะฮะ ถูกต่อนะตอนนี้นะครับทางเซเลบ นำ ZELEB PRACHINที่25นะครับแล้วก็เจมส์บอนด์อยู่ที่21นะครับ เกมมาอยู่ที่เจมส์บอนด์หมายเลข11ครับ
โอ้โหได้2คะแนนนะ
แบงค์
เจมส์บอลมาอีก2คะแนนนะ
ครับนี่อยู่ที่ข้อมือครับข้อมือต้องกระดิกปุ๊บให้เข้าจังหวะพอดี
โอ้สุดยอดเลยฮะ บอลอยู่ที่เซเลบครับหมายเลข10นี่โอ้โหตรงนี้
แม่ลูก
ยังอยู่ฮะ rebound บอลได้ฮะเติ้ลอีกทีนะฮะ
เลข14ครับ ยังอยู่เจมส์บอลหมายเลข13ครับ แอน
แม่ไม่ได้ฮะ
บอลยังไม่ลงนะฮะ
rebound บอลเป็นของเซเลบจีนฮะขึ้นมาเลยฮะเติ้ลนะ ผมรู้จักคนเดียวฮะคนนี้ คนอื่นผมอ่านชื่อไม่ออกฮะ เลยฮะตรงนี้
เรียกว่าภูเรือกันทีเดียว
เลย
ครับผม
ค่อยชั่ว
จะ เอาภูกระดึงก็เล่นไปบ่อยแล้วเป็นภูเรือกันแล้วกัน
นะ
เจมส์บอนด์หมายเลข7ครับ
ครับแบงค์พลิกครับโอ้ยลงไม่ได้
อีกทีไม่ลงครับ ยังอยู่กับเจมส์บอนด์ได้ไม่ได้เจมส์บอนด์ตัดกลับมาที่เซเลบแล้วโอ้โห
โอ้ตัดบอลแล้วเป็นของเซเลบฮะ ตัดบอลได้ฮะ 2-1 แล้วตรงนี้ฮะ
ครับผม
แล้วเก็บอีก2คะแนนครับมาเท่ากันแล้วตอนนี้ฮะ
เอาละครับตอนนี้สูสีกันมากจริงครับคู่นี้ครับต่างรุกต่างรับครับอยู่ที่ใครจะ ทำเบรกสุดท้ายได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้
ครับ
โอ้โห
นี่ quarter ที่2แล้วเนี่ยฮะ อย่าลืมนะช่วงพักเบรกนะฮะเราจะมีการแข่งขันนะชูลูกโทษนะฮะตอนนี้รางวัลของเราเป็นเสื้อนะฮะ
ใครชูดใครชูดให้ใครชูดฮะ
อ๋อ มีตัวเดียวด้วย
ครับ เดี๋ยวเขาน่าจะเป็นกางเกงฮะอันนี้เป็นเสื้อไปก่อน
ฮะอีก2คะแนนโอ้โหนำแล้วครับตอนนี้ฮะเจมส์บอลนะ
โอ้โหจากตามแต้มฮะมานำแล้วตอนนี้
ครับผม
เซเลบครับ ยังไม่ลง กลับมาที่เจมส์บอนด์
ตัดบอลออกไปฮะ
ครับแต่ไม่ถึง
แหมลูกแรงไปนิดนึงครับ
จ่ายไกลครับไม่ถึงครับ
นะครับ
ทางด้านของ ZELEB PRACHIN ครับขอเวลานอกครับผม ตอนนี้นะเจมส์บอนด์นะครับนำอยู่ 27-25 ครับถือว่าเป็นเกมที่คู่ขี้สูสี
ต้น quarter ที่2นี่ทำไม่ค่อยดีฮะแต่ต่อก็ตอนนี้กลับมาแล้วฮะ
ครับไม่
ครับ
เป็นบอลนะฮะกลับมานำอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่โดน ZELEB PRACHIN นำไปสักครู่หนึ่งฮะ
มันดีเหลือเกิน นะครับ อย่าลืมนะสำหรับท่านผู้ชมนะครับมีชมกันทุกวันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ยาวไปเลยฮะถึงวันที่18 เลยนะฮะ
ยาวไปเลย ยาวถึงวันที่18มีเว้นหน่อยนึงนะครับจะมีตั้งแต่วันนี้3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็จะเป็น14
ครับ
16แล้วก็18นะครับ
ครับอันนั้นในรอบต่อๆไปนะฮะ
แล้วก็จากนั้นก็ติดตามข่าวนะฮะสำหรับกีฬาบาสภายในอีก นะครับเดี๋ยวคุณโอมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งใกล้ๆเป็นเยาวชนภายในนะครับ
รู้สึกว่าจะมีบาสเยาวชนนะ ครับผมแข่งต่อจากรายการนี้นะฮะ
ได้ข่าวว่ามีทีมหญิงด้วยเหรอฮะ มีไหมฮะมีไหมฮะทีมหญิง
เยาวชนชายเยาวชนหญิงนะฮะ
ครับผม
ได้รับฉันทามติมาแล้วนะฮะว่าจัดแน่นอนนะฮะ
ทีมหญิงนี่สวยไหมทีมหญิงสวยไหมฮะ
ก็ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่เคยเห็นพี่เพราะว่าผมไม่เคยมองใครสวยนอกจากเมียผมพี่
ครับผมนะฮะ
จบไหมฮะ
ถูกต้องครับคนเราต้องรักเมียรักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียครับ
ครับผม ก็ต้องเข้าใจเพราะว่ามันใช้เงินจำนวนเยอะในการไปถ่ายออกมาจากซ่องมันก็ต้องรักมากนิดหนึ่งนะฮะ
ซ่องโจรเนี่ยเขาจะจับผู้หญิงไว้แล้วก็ต้องไปถ่ายตัวออกมา
ซอกกะลีเลยไอ้เหี้ย
เยาวชน18บวกครับตอนนี้เยาวชน18 บวกครับอย่าหยาบคายไม่ได้นะฮะ
18 บวก 18 บวก อย่าหยาบคายถือว่าต้องขอไปผู้ปกครองหลาย
ครับผม
ถือว่า
ท่านด้วย
เธอเลิกแล้วครับอย่าทำอย่างนั้นกับเธอ
ใช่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  เอ๊ะทำไมไอ้เมียพี่ต่ายเห็นเมียโอมเป็นแล้วทำไมไม่ยอมห้ามล่ะฮะ
มันเป็นคนชวนเมียไอโอครับผม ชวนให้ออกมาจากที่นั่นซะ
อ๋อครับผม
เอาละตอนนี้เจมส์บอลมาแล้วครับ
ให้
ขยับมาอีก2คะแนนครับ
ออกจากที่นั่นให้ไปทำร้านอื่นนะครับเพราะเงินดีกว่า
ครับตอนนี้
อ๋อไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้ZELEB PRACHIN ทำอะไรไม่ดีแล้วตอนนี้
มาแล้วครับเจบอนเอายังไงระวังนิดนึง
ได้ไหมได้ไหมได้ด้วยครับโอ้โหลูกนี้ครับเป็นการโอ้โห
เอาแล้วครับ
สวยงามมากครับลูกนี้
หนีต่อไปแล้วครับเจมส์บอนด์ครับ31-25ครับ
โอ้โหเอาละครับเป็นเรื่องครับตอนนี้ต้องแก้เกมอย่างหนักครับทีมของเซเลบของเราครับไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็
โจ อี้นั่งติดเก้าอี้ครับตอนนี้ฮะ
โอ้
ทำไมฮะ
เชียร์เพื่อนครับ
ฟาวก่อนครับลูกแม่เสียดายจังเลยครับฟาวสักก่อนนะฮะ
เรียกว่าเป็นฟาวโมเดิร์นด็อกเลย
อะไรครับ
ฟาวก่อนนะฮะ
มึงรุ่นไหนวะเนี่ยโมเดิร์นด็อก
ตายแล้วไม่เล่นสายันเราเล่นได้รับได้
เรียกว่ายิ้มยิ้มกันไปนะอย่าคิดว่าเป็นมุกอะไรคิดว่าเป็นเกล็ดปลาตะเพียนก็ได้นะครับผมนะฮะ
ครับผม เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย
นะ
ครับตอนนี้เป็นลูกโทษแล้วครับตอนนี้อาทีมของเซเรบ จะแก้กลับมาได้สักกี่คะแนนหรือเปล่าครับจับตาชมกันดูณลูกนี้เลย แม่นิดเดียวครับเฉียวไปนิดเดียวครับอ่ะลูกที่สองต่อไปครับ
ครับ
โอเคสวยงามครับลูกนี้ตีเต้นขึ้นมาครับตอนนี้27-31แล้ว เอา 26อ่ะ
ช็อตไปนิดนึงให้สำหรับเซเลบจีนนะ
อ๋อ
เหลือไม่ถึง2 นาทีแล้วนะครับใน quarter ที่2นะฮะ
โอ้ลูกนี้นิดเดียว
เจมส์บอลนำอยู่ครับเจมส์บอลนำอยู่เซเลบมาอีกแล้วได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โหมาอย่าง
เอาละครับตอนนี้เอา
โอ้จ่ายสวยมากฮะ
ไวครับขึ้นแล้ว ยังไม่ได้ฮะ
โอ้โห
ยังอยู่กับเซเลบอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึง
ยังไม่ได้
เอ้ยแม่ยัง
อยู่ไหมยังไงฮะกรรมการบอกลูกนี้มันยังไง โอ้เนี่ยมีเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับทั้ง2ทีมเลยนะครับ
โอ้โหเนี่ย
หมายเลข 47 ครับตอนนี้เป็นเล็บ
น่าจะมีปัญหา อาการบาดเจ็บด้วยฮะ
หมาย
6เล็บ6ครับตอนนี้เจ็บเล็บ6
แล้วโขย
เลข3ครับจอห์นครับลงมาแทงหมายเลข7นะฮะ ลงมาแทนเสกนะครับผม เวลาเหลือไม่มากแล้วครับใน quarter ที่2ครับ
แม่ติดฮะติดโอ้แม่ครับ
แม่ลูกปิ้นออกไปสักก่อนนะฮะ
เอาบอลไม่ได้ลูกนี้ โอ้ลูกนี้ฮะเป็น traveling ฮะ
อะไรฮะทัมเบอร์ลิงฮะ
traveling ฮะเดี๋ยวนี้เขาใช้คำนี้ฮะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนใช้ walking ฮะ
อ๋อ
นี่ก็เรียกว่าเป็นจริงๆมันไม่ใช่ walking อย่างเดียวมันเป็นเขาเรียกว่า traveling นะฮะ โอ้นี่2 คะแนนฮะ
ครับ28-31ครับเซเลบปาจีนตีตื้นขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง
ครับตอนนี้
ห่างไม่เยอะแล้วครับคุณผู้ชม
ติดขอบหัวครับโอ้ยังอีกมาวันโอ้วางง่ายๆตรงนี้
โอ้ยโอ้โห เอาจนได้ฮะเอาจนได้ฮะ
ไม่ยอมให้ตามมาใกล้ๆฮะ
โอ้โหหมายเลข1นะฮะ
ต้องทำคะแนนหนีไปฮะเจมส์บอลฮะ
ตั้มนะของทางเจมส์บอนด์จัดมา
3 คะแนนลองดูฮะเซเลบจีนโอ้โห
ชุด โอ้โห มาแล้วครับโอ้ย
ไม่ยอมกันครับไม่ยอมกันฮะ
โอ้โห
31ครับตอนนี้นะ
แม่นคักๆเจมส์บอนด์ยังไงยังไง
จับบอลได้อีกทีนึงครับ
เอาแล้วครับ
แล้วก็มาอีกแล้วครับ จะทำคะแนนเสมอได้ไหมครับ โอ้โห ได้ด้วยโอ้ ได้ด้วยฮะ
ลงครับ ลงนะครับ
โอ้ทำไมเท่ากันเลยฮะตัวนี้ครับ
โอ้โหตอนนี้
33แล้ว
ครับผม